สถาบันแสงธรรมของเราก็คือแสงแสงแห่งธรรม เป็นแสงสว่างที่จะพาประชาชนไปพบกับพระเป็นเจ้า
ก็ พ่อเองอยู่รุ่นห้า รุ่นห้านะก็หมายความว่าตอนนั้นก็เปิดมา ได้เข้าปีที่ห้าพ่อก็เข้ามานะ นั้นก็พวกเราที่อยู่กันบรรยากาศโดยทั่วไปความพร้อม ความจริงพูดไปแล้วมันก็พร้อมเหมือนปัจจุบันในพวกตึกพวกที่อยู่อาศัยก็พร้อมนะ เป็นต้นไม้ที่เราจะต้องช่วยกันปลูกมากขึ้นนะรุ่นพี่ๆก็ปลูกกัน ก็เป็นเรื่องอะไรพูดคุยสนุกสนานเรื่องปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกบ้างตัดบ้างอะไรบ้างปลูกบัวขุดบัวอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่สิ่งหนึ่งบรรยากาศตรงนั้นก็คือความใกล้ชิดกันมาก สบายใจอ่ะ จะเข้าจะออกมันไม่ค่อยมีลำดับขั้นตอนมากรุ่นพี่เขาก็เป็นคนที่ให้ความ เป็นกันเองกับน้องๆมากทีเดียวนั้นก็บรรยากาศเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวมากๆเลย ความประทับใจในช่วงนั้นน่ะมันเป็นความเป็นอยู่ร่วมกันซะมากกว่า เพราะเรื่องของการเรียนก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันรู้สึกว่า เขาจัดอะไรมาเราก็เรียนไปตามนั้นนะ ทุกคนก็จะมุ่งมั่นที่จะโอเค เราก็อยากจะเป็นเณรกันเป็น brother กันแล้วก็เป็นพระสงฆ์ก็เป็นเจ้าเลื่อนนะผู้ใหญ่ให้ทำอะไรเราก็ไว้วางใจเพราะเราคือคิดว่าเราเชื่อว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีแล้วศาสนาจักรของเราเนี่ยมีขั้นตอนการทำงานเยอะระบบดี งั้นเราก็เลยต้องนอบน้อมเชื่อฟังนะเกเรบ้างก็มีนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ว่ากันเป็นตามแถวนี่แหละ ก็มีความสุขดี แสงธรรมเราเนี่ยนะพูดไปแล้วเราอยู่ภายในกันเองเราก็รู้สึกว่าเอ่อบางทีอาจจะชินชากันบ้างต้องมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะ และตัวเราเองอย่างพ่อจบแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาก็เห็นคุณค่าของคำว่าแสงธรรมคำว่าแสงธรรมก็มีความหมายว่าเราจะต้องเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นๆได้เป็นที่พึ่งกับคนอื่นๆได้
คือในช่วงที่พ่อเข้ามา คือเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเป็นช่วงเริ่มแรกๆนะครับ คือรุ่นที่สิบสี่ ในตอนนั้นเราก็ยังไม่มี ไม่มีตึกห้านะรู้สึกจะมีแค่ตึกสี่ นะครับ แล้วก็ไม่มีอาคารพระมารดา ดังนั้น เวลาที่จะจัดวันที่ สิบห้า สิงหาหรือ สิบสี่ สิงหาที่จะต้องมีการบวชสังฆนุกรหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะใช้ ที่วัด วัดใหญ่นะครับเป็นศูนย์กลาง ความพร้อมในเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่มีจนกระทั่งเพราะอยู่มาจนถึงปี ปีสี่ ปีห้านะ จึงได้เริ่มมีการก่อสร้างมีอาคารพระมารดา แล้วก็มีตึกห้า ถามว่าในช่วงนั้น เอ่อ เรารู้สึกขาดแคลนไหม มันก็ มันก็เป็นไปตามสภาพนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันยังไม่พร้อมนะครับ ใน ในด้านวัตถุ แต่ในความไม่พร้อม แต่เราก็มีการเรียนกันอย่างจริงจัง เราใช้ ทรัพยากรต่างๆที่เรามีกันค่อนข้างจะคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็น ชีวิตความเป็นอยู่ แม้แต่อาหารการกินเราก็ค่อนข้างมีอย่างจำกัดนะฮะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าพวกเราก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพราะว่าทุกคนก็จะออกมาแล้วก็จะมาร่วมกิจกรรมกลุ่มด้วยกัน บ้านมันมีชีวิตชีวานะครับ
ผมมีความรู้สึกว่าที่นี่ใหญ่โต และตัวผมเองไม่รู้ว่าจะอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้นานขนาดไหน คือมุ่งมั่นที่จะเป็นคุณพ่อให้ได้ ที่สุดแล้วแน่นอนว่าบรรยากาศในยุคนั้น ถ้าพูดถึง ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นบรรยากาศแห่งครอบครัวจริงๆ เป็นบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศที่มีความรัก มันเป็นความผูกพันที่เราไม่สามารถพบที่ไหนได้ แต่จริงๆแล้วเมื่อก้าวเข้ามาสู่ที่นี่ จุดที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือ การใช้ชีวิตความเป็นสามเณร ความประทับใจในตัว บุคคลก็คืออธิการในสมัยนั้นคุณพ่อเกรียงศักดิ์เป็นคุณพ่อที่เอาจริงเอาจัง เป็นคุณพ่อที่มีความนุ่มนวลต่อการอบรมสั่งสอนพวกเราให้เรานั้นได้เป็นตัวเรา จนจนจบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ อย่าลืมรากเหง้าของเรา เรามาจากสถาบันแสงธรรม บ้านที่อบรมสั่งสอนเรา จบจนเป็นเราปัจจุบันนี้ แน่นอนถ้าเราจะพูดนิยามถึงแสงธรรม ผมอยากจะพูดคำเดียวก็คือ แสงธรรมนำปัญญาและชีวิต ดังที่พระคริสตเจ้าทรงเป็นแสงสว่างส่องโลกนั่นเอง
ถ้าพูดถึงเป็นสิ่งภายนอกก็น่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่ ที่อาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงมีถนนหนทางใน ส่วนของบ้านเณร มีการปลูกต้นไม้มีการจัดบรรยากาศ ถ้าหากพูดถึงจำนวนของสามเณรในปีนี้พวกเรามีสมาชิกสามเณรเก้าสิบหกท่านด้วยกัน ตัวโดยส่วนตัวผมเองผมมีความประทับใจหลายๆอย่าง ความประทับใจแรกแน่นอนถ้าเป็นสิ่งภายนอกทุกอย่างพร้อมแล้วก็ เหมาะสมสำหรับพวกเราสามเณรในอีกประการก็คือผมประทับใจใน คณะผู้ให้การอบรมคุณพ่อหลายๆท่านที่อยู่ในบ้านเณรคุณพ่อ หลายๆท่านเหล่านี้ก็พยายามที่จะลงมาอยู่กับสามเณรในแต่ละชั้นอยู่กับพวกเรา ไม่มีสถานที่ไหนที่จะ อำนวยความสะดวกในเรื่องของช่วงเวลาของการสวดภาวนาได้ได้ดีเท่ากับบ้านเณร โดยเฉพาะยิ่งบ้านเณรใหญ่ ผมผมคิดถึงคำคำหนึ่งนั่นคือคำว่า seminarium นั่นคือแปลงเพาะชำ คือบ้านเณรเนี่ยเป็นแปลงเพาะชำจริงๆมีพระวาจาของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของสามเณรในปัจจุบัน เพราะผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้แหละสถาบันแห่งนี้ เหมาะเหมาะสำหรับที่จะหล่อหลอม บุคคลต่างๆให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
ความรักความสามัคคี การเกื้อหนุนเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในรั้วของแสงธรรม ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง และระหว่างเพื่อนๆนะครับ
ก็น่าจะได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของเราในการที่จะสร้าง คุณสมบัติในตัวเราให้เป็นแสงธรรม ได้อย่างแท้จริงนะฮะ
ต้องเช็คตัวเราให้ดีก่อน เราต้องเป็นแสงสว่างที่ดีก่อน และเราจะได้ไปแล้วเรามั่นใจว่าผู้ใหญ่จะช่วยทำให้เราแสงสว่างเราเนี่ยดีขึ้นการเรียนระบบการทำงานชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราเป็นแสงเทียนจริงๆนะขอคิดถึงแสงเทียนก็คิดถึงแสงธรรมเหมือนกัน